เจ๊เนี่ย <laughs> มาอีกแล้วคลิปมันตัดไปไหม <laughs> น้ำไหนก็ได้ <laughs> แต่อยากหัว คลิปมันตัดไปพี่น้อง ก็เลยกินแซ่บๆเงยเงยหน้าขึ้นเอาคลิปตัด <laughs> มามาคลิปสามได้นี่ <laughs> ว่าจะได้ฮอตคลิปสี่มันหมดแล้วแต่เธอ <laughs> อย่าด่าข่อยด้วยจ้าเด้อ ด่าเราบ่ขี้ข้านด่าข่อยมันหยาบมันมึนอืมด่าโลดจ้าไม่ได้เสียเงินดอกด่าโลด <laughs> ข่อยมันหยาบมันมึนพี่น้องเอ้ย ด่าไปกับเท่านั้นงึดหลายอือฮึ ตำปูม้า พริกหนึ่งร้อยห้าสิบหกเม็ดแถมพริกก้นซันอีกหนึ่งเม็ดหนึ่งหน่วย เนาะ สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย ไม่อยากพาก แซ่บให้กินคือข่อยเด้อ พวกเจ้าได้ยังกิน มาโฮมกันมาโฮมกัน อืมก็แกะปูนี่บ่ แกะปูกินปูต้องใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ ใจฮ้อนพวกเจ้าบ่ได้กินได้เพราะหยังบ่พวกเจ้าแกะบ่ได้พวกเจ้าใจฮ้อน บ่อันน้อยๆนี่นี่ข่อยก็แกะหมด อืม บ่ดูดต้องระวังเด้อ คันดูดบ่ระวังนี่จับปูบ่แน่นสรุปลงคอตายแอดแหลดอืม เสียบ่เด้อบ่เสียดิ ตายแอดแหลดเด้อเด้ ที่บอกให้ อืมโอ้สุดยอดเลย แฟนคลับว่า ช่วงนี้บ่ใครเห็นน้องแตงไทยกินข้าวกับยาเลยสั่น น้องแตงไทยบ่ค่อยได้กินข้าวกับมันข่อยดอกจ้าช่วงยามเว้นช่วงนี้ถ้าน้องไทยไปโรงเรียนไง น้องแตงไทยไปโรงเรียนบัดนี้ข่อยเฮ็ดกินอันเฮ็ดวิดีโอกินข้าวเที่ยงน้องไทยก็อยู่โรงเรียนพุ่นเนาะจ้าบัดนี้ เวลาเพิ่นเลิกงานมาเอ่อเลิกงานสั่นเวลาเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็ไปยิมแม่จ้าไปยิมกลับมาประมาณพุ่นน่ะหกโมงทุ่มหนึ่ง หกโมงทุ่มหนึ่งแม่จ้าไปกินแต่ข้าวแลงกับแม่ สุดยอดพี่น้อง อืมว่าเขาไปเป็นหัว ดูดออกแต่ว่าเขากำแน่นๆเนี่ยกันเขาบอกกำมันเนี่ยดูดสลบขอบคอเลยเด้อืม ยังให้ว่าเรียนเด้อ มันบ่แม่นว่าเรียนเด้อว่าอีหลี อืมอืมว่าคือกันเห็นบ่ดูดออกเพราะหยังบ่ ข่อยลวกแล้วมันดูดออกง่ายอืม อืมบ่ กินอย่าให้เหลือเนาะ ครับ ผักกระกรอบ บางหุ้งกระกรอบ มา เลือดนะ เจ้าว่ากินหอยหรือกินอีปู สุดยอดพี่น้องเอ้ย เลือดสแมนแต่ บ้าเรื่องนี้จังขยุบบ้าออกเมื่อไหร่ข้างใน ให้แบบพอเด้อผู้ใดกินมาเป็น ผู้ใดกินปูมาเป็นให้แบบพอเลย มันก็ต้องได้ถิ่มไง ขอสอนน้องจังไทยทีละ ให้ขึ้นแม่นะลูก ดูดจังสิล่ะเนาะ แต่ต้องจับแน่นๆอืมจับแน่นมันสิสะดุดเขาคอ อืมมันดูบ่ออก มันมีหูนี่กัดหูกัน การเห็นเป็นหู มันจะดูดออก มันดูดออกได้เห็นปะ อืม ดูดออกเลย เลือดสเมนต์เต็ม รับรองรับรับรองรับรอง รับรองปู ที่พวกเจ้าซื้อมาแพงๆน่ะ พวกเจ้าบ่มีได้ถิ่มไปหยังเนาะ กินหมด ต้องห่วงว่าสิได้นี่จังสิบ่ต้องห่วงว่าสิได้ถิ่มมัน ดูดกินหมดเลย สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ มา มีอะไรกินคือก่อนเนี่ย กินไปเลยพี่น้องมันแซ่บ เกิดชาติเดียวตายชาติเดียวพี่น้องเออ ว่าต้องไปสนอย่างพี่น้องกินไปเลยความสุขของเฮาพี่น้องเอ้ย อืม บ่มีไผเฮ็ดให้ความสุขให้เฮาได้เด้นอกจากตัวเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปเลยเฮ็ดคือข่อย เห็นบ่กินไปเลย บ่ไปแค่ซื้อพี่น้องอืม เฮาแซ่บเฮา อย่าไปแค่แต่ซื้อหลายแค่ซื้อมาอิ่มอืม แค่ซื้อมันไม่อิ่มเด้อสิบอกให้ คันเฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาไปแค่ซื้ออยู่คันเฮาแบบว่าเฮ็ดบ่ดีจังซี่นะ ไปด่าคนไป อ่า ป่นไปจี้ไปเฮ็ดบ่ดีน่ะจะเฮ็ดแนวบ่ดีน่ะ นั่นน่ะ แค่ซื้ออยู่แบบนั้นเห็นบ่ไอ้กินเนี่ยบ่ต้องไปแค่ซื้อเด้อจ้ะเด้อบ่ได้สิด่าด่าโลดแม่นบ่ <laughs> มัวขี้คร้าน ด่าแซ่บเฮาก็กินแซ่บว่ะ <laughs> บ่เฮ็ดคือยายชมพู่นะจ้ะเด้อ เอายายชมพู่เนี่ยเป็นตัวอย่างพุ่นแล้ว ตัวอย่างสุกหมก อืม แซ่บแฮง แซ่บแซ่บ อืม แต่เฮาไปเฮ็ดหยังให้ผู้ใดเดือดร้อนก็โอเคนะจ๊ะเนาะ เป็นคนดีแล้วแฟนคลับสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อผู้ใดก็ได้อืม เนาะ สุดยอดเลยพุ่นนะบ่ เกี่ยงตับ ขอกินน้ำก่อนจักหน่อยเนาะจ๊ะเนาะ ระฆังดังแล้วอืม ระฆังดังแล้วจ้า หลายยกได้หลายยกมันจะได้อิ่มอยู่จะได้เหมิดอยู่ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ม้วนเข้าไปผักอ่ะ คำใหญ่อ่ะ เข้าปากลงมาแล้วบัด พวกเจ้าจะอ้าปากน้ำข่อยเด้อเพ่นเขาว่าคันคำยายกินอ้าปากน้ำยายย่างเข้าปากบ่ลมอืม เข้าลมบ่นี่ มารุ่นกัน เริ่มเผ็ดแล้ว ยอดยอด เลิศ เลิศค่ะเลิศ แฟนคลับว่าพญาเลิศนั่นเป็นผัวข่อยได้ย้ายท่านจะเป็นสู้กับพญาเลิศผัวข่อยตีท่าน ฉันเป็นชู้ทางใจหมดแล้ว เป็นชู้ทางใจกับพญาเลิศไปน้องเอ้ย ว่าเป็นจังไดมาถูกคลิปอืม มันบ่จ้ามาสู่คลิปแหม่ไม่ได้รับเชิญกับมาแหม่ แขกไม่ได้รับเชิญเดี๋ยวพญาเลิศนี่มาสู่คลิปก็ได้กลายเป็นชู้ทางใจหมดแล้วมันว่าจ้า อืม ครับ อืม อืมแซ่บไหม แซ่บบ่พวกเรา ข่อยคือแซ่บแท้ อืมอ๋อ แซ่บ เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว พ่อใหญ่พามาหน่อยไปยัง ว้าว เออสมุนแต่ แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บ มาอืมเสียงหลุดมาออกมาเลย มันเหลีย มาที่หน้ามาจมหรอกพ่อใหญ่ ไม่ได้พ่อใหญ่ได้ยินเสียงมันจมพ่อใหญ่ก็เลยพาไปย่างเลย มิดซีรี ไม่ต้องได้มาอยู่เดี๋ยวกลับมาหรอก กินจ้างกับบ่เหลียกินเสียกับบ่อิ่มเนาะ เพื่อน ยังก็ ยุงนี่มันร้ายกว่าเสือว่ะติมันว่า มันปะ ยุงร้ายกว่าเสือว่ะ อันไหนกรงเสือเอ้ยกรงเสือกับกรงยุงพวกเจ้าเขาไปอยู่กรงไหน ข่อยขอเรียกข่อยเขาไปอยู่กรงยุงดีกว่า อืม มา สุดยอดเลย อยู่กรงยุงพี่น้องเลย ถึงยุงมันจะร้ายกว่าเสืออืมแต่ว่าถ้าเป็นกรงยุงกับกรงเสือค่อยสิเข้าไปอยู่ในกรงยุงนะ เพราะยุงมันน่ารักนะ มากินสิบนิ้ว ผ่าเสร็จก็บ่เลิกทำปะ สลัดปะ โอ้เดี๋ยว เลือดสแมนแต่ อืม พวกเจ้าเบื้องหนังไป หนังยังสิ้นนี่อ่ะมันออกมาเมื่อเช้าเนี่ย เบิ้ง สุดยอดเลยเนาะซินนี่โดนขังแล้วเด้นะเพราะหยังบ่ ข่อยเป็นหมอผีไปปราบมันไงจับมันไปทวงน้ำเลยอืมจับขังเลยขังไว้เลย บอกว่าหมวดบุรินหมวดบุรินบอกรักฉันหน่อยบอกรักฉันหน่อยแค่ครั้งเดียวก็พอที่เธอไม่รักฉันเธอก็บอกรักฉันหน่อยอย่างเงี้ยแล้วฉันจะยอมเป็นคนดีฉันจะยอมเป็นผีที่ดีกลับตัวกลับใจฉันว่าเห็นไหมบอกบุรินก็เลยว่าสิฉันไม่ได้รักเธอเห็นไหมเห็นไหม มันก็เลย อะไรไหนจ้าบ่ ขอไปดูนะ ไทบ้าน คุณอีทิพย์ไหม คุณอีทิพย์เป็นบ้าข้อยคิดว่าอืม พวกเจ้าได้เบิ่งทิ้ง วันก่อนก่อนที่มันออกมา อันมันมัน มันกำมีดไหม บักนั่นไงไปกอดคุณแพ้ว่าเนาะคุณแพ้ว่าอย่างบ่หูลมอย่าง ข้อยก็ลืมซื้อบักนั่นน่ะผัวคุณแพ้ว่าไหม มันไปทำลาย มันไปทำลายห้องอีซินี่ทำลายรูปภาพทำลายนั่นทำลายนี่มันอีอีแพ้ว่าก็เลยไปหาม เอ้ยอีคุณแพ้ว่า มันไปหาม นี่มันพักคุณแพ้ว่าลมขาแพ้กันประจำ อืมมันก็เลยเข่าไปกอดว่าคุณแพ้ว่าผมขอโทษจังสันสิแบบนี้ คุณอีทิพย์ไม่เห็นคุณอีทิพย์ไปยืนอยู่หั่นล่ะบัดนี้อีคุณอีทิพย์เกิดความอิจฉาไหม ก็จะยืนสิล่ะกับมีด มันนี่มีดบาดมือแม่งเลียดออกสุดๆไหมมันบักนั่นบักผัวบักผัวคนอินผัวผัวคนอินนั่นไหม ผัวคนอีเพว่าไหมก็เรียกว่า ออกไปได้เลย ทิพย์เธอมายืนเซ่ออะไรว่าสันว่าอืมมันก็เลยออกไป ออกไปในห้องมันไหมมันเห็นเลียดมันก็เลยเรียก เรียกกินเลียดไหมคือจังขอเรียกตรงหูเลย